ให้บ้านตำข้าวเบียร์ครับ ข้าวเบือ นี่ อันส่วนนี้คือแห้งแล้วนี่ อันนี้เพิ่นเลาะเอาก้างมันออก มันจั่งตำง่ายนะ แช่น้ำไว้ ข้าวเบียสูตรโบราณ เฮ็ดแห้งไว้ เวลาเฮาสิเฮ็ดกินสิอ่อมบักหอย อ่อมกบ อ่อมเขียด เฮาก็
หน่อไม้แกงเห็ดแกง
แกงหน่อไม้ แกงเห็ด หลังจากที่มันอันนี้แล้วก็ มันแหลกแล้ว ผมก็ นี่ล่ะ แม่บ้านก็อันนี้ เอาใส่ เอามือเฮ็ดบ่ บ่เกี่ยวกับถุงมือบ่ <laughs> วิธีธรรมชาตินะ ถือว่าสะอาดละ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ โอ้ เฮ็ดจั่งซี้บ่ วิธีธรรมชาติ <laughs> พี่น้อง เฮ็ดเป็นก้อน อันนี้คือบ่ทันแห้งเด้นี่ <laughs> เฮ็ดก้อนขนาดพอดีนี่ เขาออมเทื่อหนึ่งนี่ใส่จักก้อนนี่
สอง
ใส่สองก้อน แล้วแต่คันมัน
แกงหน่อยแกงหลาย
คันแกงหลาย คันเฮ็ดกินควบง่ายก็ใส่สามสี่พู้นแหล้วเนาะ ยามพี่น้องมายามเนาะ แกงหน่อไม้ อ่อมหน่อไม้นี่ โอ้ เหนียว เฮ็ด ตากให้แห้งเต็มที่แล้วก็ ที่จริงบ่ใส่ตู้เย็นก็ได้เด้ แม่นบ่
ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันแห้งเต็มที่แล้ว นี่เขาเอิ้นว่าตำยานาง เฮ็ดข้าวเบียร์ ทำแห้ง เฮ็ดแห้ง ตำคู่แลง คู่แลงพี่น้อง ตำทุกวันตอนเย็น <laughs> ตำเขาก็อย่างน้อยก็ได้สองครก สามครกนะ เฮ็ดแล้วเอาไว้กินยามพู้นล่ะ ยามเฮารีบๆ รีบๆ เร่งรีบอะนะ แต่ว่าที่จริงอันยานางสดก็บ่อึดดอก อยู่ในป่ายางเขา
ไปดำนา
ยามไปดำนาเฮารีบ เฮาก็ ยามดำนายามอิหยังเฮาบ่มีเวลาสิไปเฮ็ดยานางนะ ยานางก็หลายโพดดอก อยู่ในป่ายาง เฮาเฮ็ดแห้งไว้ เวลานี่เฮาก็เอาใส่กระชอน ข้าง แล้วก็เอาแนวกรองปลาแดกกันนะเนาะ เอาน้ำร้อนจุ่มแม่นบ่ อันหรือน้ำเย็นก็ได้บ่
น้ำเย็น
โอ้ เอาน้ำเย็นก็ได้ เฮาเอาอันกระชอน อันนั้นเนาะ น้ำเย็นนั่นน่ะ อ๋อ อันนี้คือมันแห้งล่ะ โอ้ ครกหนึ่งบ่ได้กี่ก้อนตัวซั่นนี่ เนี่ย
ห้าก้อน
ห้าก้อนหนึ่งเนาะ โอ้โห มันขายก้อนละ10 บาทพู้นเด้พี่น้องเอ้ย
10 บาทอะ
คุมื้อนี้เนาะ5 บาทซื้อน้ำกินก็บ่ได้แล้วล่ะ
112 แผ่น
โอ้112แผ่น ตำอีกบ่บาด
ตาม
ยังได้จักสองครกสามครกเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเรียบร้อย มื้ออื่นก็ตากแห้งล่ะ <laughs> โอ้ตัวนี้เอาใส่อีกแล้วอ๋อนี่ อันนี้ล้างน้ำที่สองไงเด้อพี่น้องนี่ น้ำที่สองละ เอาลงครกละ เอาลงครกละ บ้านเราก็เอาอั่นข้าวสารนั่นบ่ ข้าวมาข้าวเหนียวแช่น่ะนะเอามาเฮ็ด ข้าวเบียร์มันต้องใส่อันนี้อยู่แล้วเนาะ ข้าวที่เรามาไว้เราแช่ไว้นั่นนะ นี่เอาใส่หลายปานใดนี่ โอ้ เราใส่หลายบ่ผิดแม่นบ่
ใส่หลายก็บ่ดีมันเหนียว
อืม
เหนอะหนะ
มันเหนียว
เหนียวอันพอดีกับอันนี้กับ
อ๋อเอาใส่ประมาณสักหนึ่งกอบมือล่ะนี่
ทัพพีหนึ่งทัพพี
อืมอ๋อทัพพีหนึ่งนี่อ๋อ ทัพพีพูนๆ อ้าวตำมันก็ดูบาด <laughs> เออ <laughs> กินแรงแม่บ้านอีกแล้ว <laughs> กินแรงแม่บ้านอีกแล้ว ทำยานางแห้งสูตรโบราณ เอายานางแห้งเฮ็ดยานางแห้งสูตรโบราณยามแกงหน่อไม้อ่อมหน่อไม้ อ่อมบักหอยอ่อมไก่อ่อมอิหยังนะพี่น้อง มีไผเฮ็ดให้แม่บ้านผมเฮ็ดผู้เดียวน่ะเบิดบ้านผมเห็นเลาเฮ็ดผู้เดียวอยู่นี่ผู้อื่นเขา ตำสดๆโลด <laughs> อันนี้เลาเฮ็ดแห้งเลาสะดวกของเลานะ